สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ <laughs> เราอยู่กันที่ True Digital Park ค่ะ รู้สึกจะชุ่มฉ่ำไปนิดนึงนะคะ ตามมาเลยค่ะ วันนี้เรามีอะไรไปดูกันบ้างว่าตึก True Digital Park เนี่ยเขาบอกว่าคนเริ่มไม่ค่อยมีแล้วเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าปะและจุดนี้นะคะก็คือโซน outdoor ค่ะ ก็สามารถที่จะทำกิจกรรมหรือจะถ่ายรูปหรือจะเซลฟี่อะไรตรงนี้ก็ได้ แล้วก็จะมีร้านค้าทั่วไปนะคะ และที่สำคัญนะคะ จุดถ่ายรูปเยอะมากๆ โซนด้านบนก็อาจจะเข้าได้นะคะ ถ้าร้านตรงนั้นเปิดค่ะ เป็นห้างที่แบบอนาคตมากเลย ฉันชอบโดมตรงนี้มากนะ ส่วนโซนด้านนอกนะคะ ก็จะมีร้านอาหารมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นY Connection นะคะ แล้วก็จะเป็นMcDonald ค่ะนะคะ แล้วก็ MK ค่ะ ใครชอบ MK บ้าง อันนี้รู้สึกอะไรอะคะทุกคน
เป็นสไตล์ของ
ไม่มันดึบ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 อยู่นะ
สไตล์มัน
นี่นะคะ จะเป็นโซนแบบนี้ โซน outdoor จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวจะมีโซน indoor ด้วยนะทุกคน อย่าตกใจนะคะ มันไม่ใช่ห้างที่แบบว่ามีแต่ outdoor นะ มันมีโซน indoor ด้วย ฉันชอบตรงนี้มันนึกถึงอะไรรู้ปะเขาดินมากเลย ป่าธรรมชาติเวอร์ ห้องน้ำเขาดูสวยนะ อุ๊ย สกาย ตรงนี้ เหมาะมากเลยเป็นแบบ Miss Thailand Universe นะคะ เป็นสกายวอล์คค่ะ เดินเข้าไป
ระวังลื่นนะ
ไม่โอเคนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นที่พักผ่อนได้ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นมาทำงานมาอ่านหนังสือมาทำการบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกได้นะคะ แต่ก็อยากให้ทุกคน <laughs> อุดหนุนเขาสักแก้วสองแก้วแล้วกันเพื่อเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะคะ แล้วเราก็มานั่งชิลกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนใกล้ๆ indoor แล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะถึง indoor มันจะมี outdoor อยู่ก็จะมีอย่างที่บอกนะคะ มีร้านอาหารมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมคโดนัลล์นะคะ MK แล้วก็จะเป็นแชงอ่านว่าแชงแชงปะแชงแชนเฉินอ่านว่าเฉินอาหารจีนนะคะ แล้วก็อะไรกระเทยนะกระเทย
หมู
นู่นนู่นนู่นกระเทยมีหลายกระเทยมากเลยตำกระเทยสาเกตนะคะ อ่านถูกใช่ไหมคะนะคะ แล้วก็มีโซนด้านหน้าตรงนี้ และนี่ก็คือรันเวย์ของเรา
ขอทุกพริกคือดัน
เดี๋ยวก่อนนะมันคือพริกน้ำราดลงมา เขาดีไซน์สวยมากเลยนะทุกคน มันคือชาว่ะ <laughs> มันคือชานะเหยียบไม่ได้นะทุกคน
ชาไทยเหรอ
ชาไทยค่ะ ชาชัก ชาชัก ลงแบบซินเดอเรลล่าเที่ยงคืนแล้ว
Mademoiselle.
ไม่ได้ปะ
ไม่ได้
เราเล่นแบบคุกกี้ไม่ได้นะอ่ะไปกันต่อ
และนี่ก็เป็นแบรนด์ที่ทุกคนที่ชอบนะคะ ก็คือชาตามือค่ะ ใครชอบกินชาตามือบ้าง ตอนนี้ก็เดินเข้ามาก็ตัดให้มันเร็วแบบอะไรอย่างงี้นะ เวลาเดินอะ ลองขึ้นชั้นบนก่อนไหม
อ่ะได้
อ่ะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปชั้นบนก่อน เพราะว่าตอนที่เรามาลงมาชั้นล่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาดูกันว่าชั้นนี้มีอะไรบ้างนะคะทุกคน ทุกคนเรารู้สึกว่า ทำไมในคอมเมนต์บอกว่ามันเป็นห้างที่แบบดูไม่ค่อยมีคน แต่ว่าพอเรามาเนี่ย มันมีอะไรมากมายเลยนะ มีร้านอาหารที่น่าสนใจ มีแบรนด์ดังมากมายนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปในเมืองก็ได้ เพราะว่าเข้าในเมืองบางทีมันก็มีทุกแบรนด์ใช่ปะแต่ว่าที่เนี่ยมันมีครบเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีคนเดิน เท่านั้นเอง แต่ตอนนี้เรามาที่เวลาคนที่ อาจจะทำงานอยู่ นะคะ เฮ้ยเธอ มันเลิศมากเลยนะ เธอมันไม่เล่นนะที่เนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอะไร Virgin Active นะคะ ก็คือฟิตเนสนะ มันจะเงียบได้ไงก่อน ตามเช่นเคยค่ะ ชั้น3ของห้างมัน หรือว่าจะเป็นชั้นบนของห้างนะคะว่าจะเป็นโซนทั้งธนาคารหรือว่าสุขภาพนะคะ หรือว่าพวกคลินิก ทำความงามนะคะ ตรงนี้เลย ก็อาจจะเงียบๆหน่อยเนาะ อ่ะส่วนใหญ่คนวัยรุ่นน่าจะอยู่ชั้น2ค่ะ Indoor มันเย็นแต่ outdoor คิดว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวหรือว่าช่วงที่มีลมนะคะ หรือว่าช่วงเย็นนะคะ มันน่าจะอากาศดี เพราะว่า สัมผัสได้อยู่ เพราะว่าต้นไม้เขาเยอะ มีธรรมชาติเยอะมากมาย เธอ เหมือนเราเดินอยู่ที่พารากอนอยู่นะ feel ได้อยู่เนาะเดี๋ยววันไหนฉันจะแอบมาคนเดียวดีกว่า
เลยเหรอ
ถูกอุ๊ยชั้นนี้เรายังไม่ได้ไปเลยชั้นล่างคนเยอะจังเรารู้สึกเริ่มอายแล้วนะ
เขามีบูธอะไร
อุ้ยเราเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ โอ้ตรงนี้นะคะ เป็นร้านขนมน้ำข้าวญี่ปุ่นนะคะ เฮ้ยราคาไม่แพงเลย ชอบกินตัวนี้อร่อยมากนะคะ ทำดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่านะคะว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง เหมือนถ้าเดาจากข้างนอกนะคะ เหมือนเป็นกิจกรรม Work Hard นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องการ ชงปะ เหมือนช่างอะ Work Hard เนี่ยเพราะอะไรดูจากสายตาคืออะไรมีแต่ร้านกาแฟนะทุกคนอ่ะ
พาเขาดูไปดูหน่อยไหม
เข้ามาดูเลย
นะคะก็จะไปตกสู่ที่ของเรามากมายเลยค่ะแต่ว่า
นี่
นะคะวันนี้เราไม่เป็นไรสำหรับใครที่ไม่ทันวันพรุ่งนี้ยังมีโอกาสอยู่เพราะฉะนั้นรีบมานะคะติดต่อนะคะลงทะเบียนได้
ตากล้องอยากชิมกาแฟไหมคะ
โอเคนะคะเดี๋ยวรอบนี้นะคะ
ถูกนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเป็น อีเวนท์ที่แบบว่ารวมแบรนด์ต่างๆ เกี่ยวกับร้านกาแฟหรือไม่ก็ถึงกับขายเครื่องชงด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันรอบๆเลยค่ะ
เขาเจอจริงนะคะ จริงแน่นอนเลยคือ
อันนี้คืออะไร
ที่เราร่วมกันแชร์ประสบ
มันเป็น
นะคะในการดื่มกาแฟที่ไม่ใช่
ชงปะ
ดื่มกาแฟเพื่อจุดประสงค์
มันเป็นผง
ตื่นมากนะคะ
กาแฟ
อ๋อ
จริงๆแล้วมันเป็นภาพแบบ
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ
ความอร่อยอร่อย
หากใครที่นึกไม่ออกนะคะว่าเราจะไปที่ไหนมาที่นี่เลยนะคะ True Digital Park ค่ะวู้